สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RC ทุกคนนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ วิธีการใช้ที่ชาร์จ บี หก เอ ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แปดสิบ ดับเบิลยู ครับ มี ห้าสิบ มี ห้าสิบ มี แปด แล้วก็ แปดสิบ ตัวนี้ ก็มีฟังก์ชันหลากหลายครับในเนี้ย คือ คือมีให้เลือกเยอะมากเลยครับ วิธีการชาร์จไม่ว่าจะเป็น แบตลิฟี่ แบตลิฟี่ แบตถ่าน แล้วก็แม้กระทั่งถ่านชาร์จ ชาร์จได้หลายระบบนะครับ มี เอ็น ไอ ซี ดี ก็ถือว่าครบนะครับในราคานี้ เพราะว่าราคาเครื่องบินบังคับที่ผมจัดอยู่อะ อุปกรณ์จะเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ราคาที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จมีราคา สองร้อย กว่าบาทกับตัวเนี้ย เก้าร้อย กว่าบาท อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดกล่องดูนะครับ อ่า อันดับแรกแล้วก็มาเปิดกล่องกันดูเลยนะครับว่า ข้างในได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้พอดี พอดีผมว่าผมต่อสายให้ลูกค้าแล้วข้างใน นี่นี่นี่ ผมต่อแล้วก็โยนเข้ากล่องไว้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อแบต แล้วมีปลั๊กเหลืองนะครับ ควรที่จะซื้อ ปลั๊กตัวนี้เพิ่มนะครับ หรือว่าหรือปลั๊กสีแดงก็ได้ ดูที่ว่าเราจะถนัดใช้ปลั๊กแบบไหน อันนี้นะครับ อันดับแรกนี่ก็คือ สายครับ เสียบไฟบ้านนะ มีสายเสียบไฟบ้านมาให้นะครับ แล้วก็ ในชุดนี้ ก็จะมีตัวเนี้ย สมมติว่าเราไปเล่นนอกสถานที่นะครับ เราไปเล่นนอกสถานที่นี่ ไอตัวนี้ก็จะมีมาไว้สำหรับเสียบและคีบแบตเตอรี่รถยนต์เรา สามารถชาร์จไฟบ้านได้และคีบ สิบสอง โวลต์ได้ อันนี้ก็จะเป็นประเภทที่ใช้ ชาร์จแบตต่างๆนะครับ แบตบางตัวขั้วแบตไม่เหมือนกันนี่ก็จะแถมขั้วให้ระดับนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าครบครับคุณภาพ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคือ หน้าตาครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เราเข้าไปดูฟังก์ชันข้างในกันดีกว่าครับ เสียบแบตก่อน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เสียบ เสียบสายก่อน รีวิวเครื่องบินเพลิน เสียบสาย จะมีสายอย่างเงี้ย เสียบ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ นี่คู่มือการชาร์จ อ่าโอเคนะครับมาดูขั้นตอนการชาร์จกันครับ ก่อนอื่นนะครับสายสองสายนี้นะครับที่แถมมา แล้วก็เสียบครับ อย่าลืมนะครับเวลาสั่งซื้อดูขั้วแบตด้วยครับถ้าเป็นขั้วแดงเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเราใช้ขั้วเหลืองเปลี่ยนนะเราต้องซื้อ เอ็กซ์ ที ศูนย์ ซื้อคู่นะเปลี่ยนด้วย เอ็กซ์ ที หกสิบ เพราะว่าขั้วที่ให้ไปจะเป็นปลั๊กแดงนะครับ แล้วก็ เสียบเสร็จปุ๊บ อ่าอีกสายหนึ่งสายนี้ สายนี้เอาไว้เสียบเข้าช่องนี้นะครับเพื่อที่จะไปเล่นนอกสถานที่เราไปคีบกับแบตสิบสองโวลต์ได้ ไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ฝั่งนี้จะเป็นช่องเซลล์นะครับมีตั้งแต่ สองเซลล์สามเซลล์สี่เซลล์เราก็เสียบให้ถูกนะครับเครื่องบินเราเราจะใช้อยู่ที่ สามเซลล์นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ แล้วก็ เอา เดี๋ยวเสียบให้ถูกนะครับจะมีเงี้ยงอยู่จะมีเงี้ยงอยู่ อ่า แล้วก็ต่อต่อทั้งสองสายเลยนะครับ อ่าเราลืมลืมเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กก่อน มาดูฟังก์ชันกันก่อนนะครับฟังก์ชัน เราเข้ามาปุ๊บก็เป็นโหมด LiPo เลยนะครับ อ่านี่เราเข้ามาก็จะเป็นโหมด LiPo เลยนะครับจริงๆมีหลายโหมดนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการชาร์จแบต LiPo นะครับ ชาร์จ ชาร์จนี่ก็หมายถึงว่าเอาไฟเข้า แน่นอนคำว่าชาร์จแต่ที่เราจะใช้เราจะใช้โหมด balance นะครับ กด เปลี่ยนนี่ครับ เนี่ยครับ แล้วกดเปลี่ยนมันก็จะมีหลายโหมดให้เลือกครับแต่ที่เรากดหา balance นะครับ balance balance ครั้งแรกครับแบตครั้งแรกเลยอ่ะจะต้อง balance นะครับ กดเข้าไป กระพริบนี่หมายถึงตั้งค่ามิลลิแอมนะครับแล้วก็มาเช็คดูว่า แบตที่เราจะชาร์จเนี่ยเขาจะมีระบุอยู่ว่ามีกี่มิลลิแอมอะไรอย่างเงี้ย สองพันสองร้อย มิลลิแอมแล้วก็กดค่าไปที่ สองพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยก็ลดทางนี้ก็เพิ่ม สองพันสองร้อย นะครับกดอีกทีนึงกดอีกทีนึงเป็นการตั้งค่าโวลต์นะครับของเราสามเซลล์สามเซลล์จะขึ้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์สองเซลล์ เจ็ดจุดสี่ โวลต์สาม แล้วก็ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ ถ้าสี่เซลล์ก็จะเป็น สิบสี่ สิบสี่จุดแปด โวลต์ นะครับ ก็จะไล่ตามเซลล์ เราอย่าไปกดผิดนะครับ ถ้ากดเกินอ่ะ โอกาสที่จะพาแบตระเบิดแบตแบตพังแบตเสียมีเยอะนะครับ เพราะว่าก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับ ที่เจอเจอกันมาคือไปตั้งค่า ตั้งค่าโวลต์ผิด ระบบไม่ตัดอัดไฟอย่างเดียวครับ แบตระเบิดแน่นอน balance นะครับ เราตั้งค่าตามตามแบตแล้วนะครับ ก็กดหนึ่งที คือค่าจะหยุดทั้งหมด แล้วก็กดอีก กดแช่ครับ จุด พอกดแช่แล้ว แบตจะไม่ชาร์จนะครับ ต้องกดตกลงอีกหนึ่งที อ่า ก็จะทำการเริ่มชาร์จจนกว่าจะตัดนะครับ ตัวนี้ก็ถ้า balance แบตก้อนแรกก็ไม่น่าจะถึงชั่วโมงครับ ไม่น่าจะถึงชั่วโมงเต็มแน่นอน เราไปดูโหมดอื่นนะครับ ว่าโหมดอื่นมีหน้าที่ทำอะไร balance อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ที่เราชาร์จอยู่เมื่อกี้เนี่ย คือเซลล์สามเซลล์มันมีค่าไม่เท่ากัน เราเราก็ต้อง balance เพื่อที่จะให้ไฟสามเซลล์เนี่ยมันเท่ากัน พอไฟสามเซลล์มันเท่ากันเนี่ย มันก็จะทำให้แบตมีประสิทธิภาพอยู่ได้นาน ถ้าเซลล์ใดเซลล์หนึ่งตกเยอะ แบตจะเริ่มเสียค่า ซี ซี เอ แบตก้อนนี้เซลล์ที่หนึ่งอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม สามจุดแปดเจ็ด สามจุดแปดหก ถือว่าต่างกันไม่มากนะครับ มีเซลล์หนึ่งที่ร่วงเยอะ เราควรที่จะชาร์จ balance นะครับ เซลล์ที่หนึ่งร่วงเยอะ เราควรชาร์จ balance แน่นอน ในกรณีที่เราอยากไว เราไปที่ fast เนี่ยคือเอาไฟเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ fast เหมือนเดิมครับ วิธีการตั้งค่าก็กดไปกระพริบตรงไหนตั้งค่าตรงนั้น แล้วก็กดไปโหมด store หมวดนี้จะเป็นการเก็บแบตนะครับ สมมุติว่าเราเป็นมือใหม่ เราชาร์จแบตไปแล้ว เครื่องบินบินได้ไม่นาน เราไปพลาดท่าตกบินต่อไม่ได้ บินต่อไม่ได้ เราก็มาจะมาใช้หมวดหมวดนี้ หรือว่าหมวด discharge ก็ได้ครับ เอาไฟออกเหมือนกัน เพราะว่าการเก็บแบต การเก็บแบต LiPo เนี่ย จะต้องให้อยู่ที่ไม่เกิน สิบเอ็ดจุดห้า ครับ เดี๋ยว เดี๋ยววัดจากก้อนนี้ให้ดูเลยครับ อันนี้แบตใหม่นะครับ แบตใหม่แกะกล่อง แบตใหม่แกะกล่อง เราจะมาดูครับว่าค่าโรงงานนะแบต ค่าโรงงานน่ะ โรงงานเขาให้ไฟอยู่ที่แบตเท่าไหร่ เนี่ยครับ ค่าโรงงาน สามจุดแปดสี่ สามจุดแปดห้า สามจุดแปดสาม โอเคนะครับ เซลล์เท่ากันนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ไม่เกิน สิบเอ็ดจุดห้า แล้วไม่ต่ำ สิบเอ็ดจุดห้า ถ้าเป็นโหมดเนี้ยที่ผมเคยใช้อยู่อ่ะมันก็จะสามารถสมมุติว่าแบตเราเหลือเยอะมันก็จะไล่กลับลงมาให้ได้ สิบเอ็ดจุดห้า ถ้าเกิดเราแบตเราเหลือน้อยมันก็จะอัดไฟขึ้นไปให้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็โหมดต่อไป Discharge นี่ก็เป็นโหมดเอาไฟออกเหมือนกันนะครับ เป็นการเอาไฟออก อ่าโอเคนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ การชาร์จแบต LiPo แล้วก็การเก็บเก็บรักษาแบตนะครับ ไม่เกิน สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ไม่ต่ำ สิบเอ็ดจุดห้า เก็บไว้ได้นานนะครับ ถ้าเล่น ถ้าถ้าไม่ได้เล่นอย่าชาร์จเก็บนะครับ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันว่าสามารถชาร์จอะไรได้บ้าง กดออกไปครับ หน้าเราก็ไปเข้าไปหน้าแรกครับ อันนี้ LiPo โหมด LiPo นะ ก็จะมีระบุอย่างประเภทแบตเนี่ยแบตถ่านเนี่ยเขาก็จะมีระบุมาว่าให้ชาร์จโหมดไหนเนี่ยก็จะชื่อโหมดอย่างนี้ ขนาดถ่านก็จะมีนะครับถ่านเนี่ยให้เราสังเกตว่า อันนี้เป็น เอ็น ไอ ซี เอ็น ไอ เอ็ม เอช เอ็ม ไอ เอ็ม เอช เราก็กดหาโหมด มี เอ็น ไอ ซี ดี เอ็น ไอ ซี ดี ก็น่าจะเป็น LiFe หรือเปล่า อันนี้อันนี้ LiFe นะครับ เพราะว่าแบตแต่ละรุ่นอะโหมดไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย เอ็ม ไอ เอ็ม เอช นะครับ นี่ก็จะได้เลยครับ เอ็ม ไอ เอ็ม เอช ก็คือชาร์จโหมดนี้นะครับ เราก็จะใช้โหมดไหนก็กดเข้าไปครับ ชาร์จได้ยันรถรถมอไซค์ครับ ก็มีฟังก์ชันอื่นๆอีกเยอะนะครับ ที่ที่ที่ตัวนี้สามารถชาร์จได้แล้วก็ทำได้ กดกดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราจะเข้าโหมด LiPo แล้วก็กดเข้าที่ LiPo นะครับ โอเคนะครับ การชาร์จ การชาร์จและการดูแลก็ประมาณนี้นะครับ ให้ชาร์จถูกต้องถูกวิธีแค่แค่นี้ก็พอครับ เราก็จะรักษาแบตได้อยู่นานเอาละครับ สิ่งสำคัญถ้าว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่น ผมก็ไม่แนะนำให้ชาร์จนะครับ ไม่ได้เล่นผมก็ไม่แนะนำให้ชาร์จนะครับ โอเคนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ